ตอนนี้
บักหัวม่วงบักสุนตีนบักนาฮี
เฮ้ยเฮ้ย
นาฮี
อะไรอะไร
บักหัวม่วงกันบักข้านี่แหละมึงตีกูมึงบ่ต้องรอเลย
มาดิเย็นไหม
เอามาละ
เอาบ่มึงเอาบ่บักคำนี่แม่เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็มา
หนวด เออ ตาย หวัดดีโจ๊กเกอร์
สวัสดียูนิคอร์น
ว้าฮ่าเราไปกันได้ปะเราไปกันด้วยกันเถอะปะ
เอาไปไหนดีอะ
โอ้ไม่รู้ เราไปไหนก็ดีนายเราไปต่อยหน้าซอมบี้ดีกว่าเมื่อกี้เราไปต่อยเดอะฮักมาไว้แล้วเราก็โดนฆ่าตาย
โอ้เดอะฮักสองทีก็ร่วงแล้วอ่ะ
ใช่เดอะฮักไม่โหดมากเลย
มันต่อยสองทีร่วง
มันโหดมากเลย
ไอ้นี่ผมพยายามหาแบบ
เดอะฮักมันต่อยแรงครับ
เอ้ยผมเห็นเขาเล่นไอ้เนี่ยเห็นเขาเล่นมีดซาปาต้ากันอะฟันสามทีซอมบี้ร่วงไปเลยอะ
ใช่ครับ มัน ใช่ไหมผมมีซาปาต้าเราไปต่อยตอนนี้มีแค่กำปั้นนะครับนายมีแค่กำปั้นนะตอนนี้
เราจะไปไหนดีอะ
เราไปทุบหน้าซอมบี้ไปใช่ซอมบี้ไหมนั่นน่ะ
นู่นนะซอมบี้นะ
เราไปทุบหน้ามันดีกว่าไป ถอยหน้าแม่งเลย เจ้า นี่พวกซอมบี้นะ
ยูนิคอร์นยูนิคอร์นมานี่มานี่
ว่าไงว่าไง
มานี่มานี่
โอเค
มาเข้า เสียมาเข้าเสีย
โอ้ว่ะไอ้โจ๊กเกอร์เรียกยูนิคอร์นมาครับ พี่เปิดเพลงเสียงตาหน่อย <laughs> ไม่ครับไม่พี่ไม่ได้เปิด พี่ไม่ได้เปิดเพลงอะไรเลย น่าเอียเข้า safe zone ปุ๊บมันมีเสียงขึ้นเว้ยมันเป็นมีเพลงเว้ยโคตรน่ารำคาญเลย นายเวลานายเข้า safe zone มันจะมีเพลงขึ้นใช่ปะ แต่ว่าเพลงมันได้วะ แต่รำคาญนะ
ใช่ใช่มันจะมีเพลง
เรามันปิดยังไงอะนาย
มันปิดไม่ได้
โอเค โอเค thank you มาก ใช่ไงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
กดเล็กใช่ไหม เดี๋ยวต้องออกนอก safe ก่อนถึงเอาออกมาได้ เพลงมันมากครับน้องๆโอเคปิดเพลงบ่ได้ <laughs> ใช่ปิดเพลงบ่ได้ เฮ็ดกระสุน ฮะ ยังเธอ ครับผม ฮัลโหลครับ โอเคโอเคโอเคครับ แล้วเขาก็สวัสดีแล้วกัน เดี๋ยวช่วงดึกๆเหมือนเขาคอยบอกกันก็ได้ โอเค โอเคครับ ไป เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยว ตืด เปิดเด้บอก กูตาย โอเค ไปใช้ก็ไปเลยละ อีอ้วน ซอมบี้อ้วนมีไขมันกระจาย หัวแบะ โอเคตายยัง เฮ้ยได้เบคอนว่ะหรือว่าไง มาแล้วพระเอกมาแล้ว เห็นชิ้นเอ้ย เห็นชิ้น ผาหลังอะพลังขึ้น
หวดด้วยดิ หวดด้วยหวดด้วย
โทษมันหวดกันแล้ว
มาดี
ใจเย็น
เออ
บางทีก็ดูยากว่าใครซอมบี้ใครคนนะเนี่ย
ผมไม่ตีใครอยู่
โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับคุณหมาป่าครับใจเย็นครับอย่าฆ่ากันครับ ได้โปรดครับอย่าทำร้ายกันครับเดี๋ยวของหายครับไม่เอาครับอย่าทำครับ หวดแม่งเลยสัตว์ หวด โอ้ใจเย็นครับ
อ่า
ตายกูตาย แล้วกูเกิดใจมันที่นี่เดี๋ยวของกูล้นไปเล่นมึงเกียร์
ยิงมันยิงมันยิงมัน
หวดคอซอมบี้
มาดิ
หน้าโง่โอ้ยโทษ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 
มาดิ เออมาดิกระสุนเยอะนะ
มาดิอะ มาดิเฮ้ยสวยสวยเพื่อนเอามันดิเอามันดิเอามันดิ
เอ้ยลบ โอ้อยู่ในรัศมี
เราต้องแยกกันฟาร์มเว้ย เรารวมกันไม่ได้ ซอมบี้น่ารัก หวด เมินซอมบี้เมินกูเสย ปัดทูช่างกล้าเมินคนหล่อได้ไง ไอ้โถเอ้ยอุ้ยไม่ได้กระสุนว่ะ มันกล้าเมินคนหล่อวะได้ไงวะ นี่อะไร อ๋อกระเป๋า เราไม่ฆ่าคนครับเราฆ่าซอมบี้ แฮ่แฮ่แฮ่โจ๊กเกอร์หวัดดี
ฮะฮะ
นี่ซอมบี้ปะเนี่ย
เฮ้ยกระเป๋าอะกระเป๋ามีอะไรเลย ซอมบี้ซอมบี้ เอเอเอ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ผมโคตรงงเลยนั่นน่ะ
อะไรอะไอ้ที่มันฆ่าผมใช่ป่ะ มันเหงาอะมันเถื่อน อะไรไม่รู้
นี่ขนา ดอยู่ใกล้ๆไอ้ safe zone
ใช่ใช่ โอ้โห ทีเดียวร่วงเลยวะ อะไรอะ airdrop อะไรวะ พันแผลอ่ะ ได้เพิ่มไหม สวัสดีอีเจ จะฆ่าเหี้ยนี่ ไม่พูดคุยกับกูเยอะ มีละครของไม่มีอะไรเลย ไม่คุ้มที่ค่าเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยคนคันนี้มันคุ้นๆว่ะ ตีกันทำไมครับตีกันทำไมครับ อย่าตีผมนะครับผมแค่ยืนดูเฉยๆครับผมไม่ยุ่งเกี่ยว สับแหลกแหกทุกคนเลย ของว่าอะไรที่ซอมบี้เยอะเยอะชิบหาย What the fuck โอ้โหเหี้ยเชี่ยซอมบี้กะลี <laughs> ลงอย่างนี้ ไม่รู้เป็นไรเยี่ยมัวกันใช่ไหม ฝั่งไหนฝั่งไหนไม่รู้ กูจะตายพ่อมึงไอ้เหี้ย คุยกูจะตายเฮ้ยกูจะตายแล้วเว้ยเหี้ยมึงหยุดก่อนมึงหยุดก่อนมึงหยุดก่อน ฟักซอมบี้ซอมบี้เย็ดเข้ พ่อมึงไอ้เหี้ยไหมเป็นบอลหัวคอกูเลยสัส คือแก ใช่แล้วน้องเรา ไม่ไหวไหวยังมึงปืนบันเดาไม้ไปบอลหัวเลยวะ เดี๋ยวโทษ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 จับอีกคนจับอีกคน เอาอีเหี้ยเอา ว้าวว้าว
เซิงเซิงด้วยเซิงด้วยคน
อะไรวะเนี่ยมึงโอ้ใจเย็นดิอ้าวอ้าวอ้าวคิดว่าเก่งมากเหรอวะใจปืนน่ะคิดว่าหล่อเท่เหรอวะคิดว่าเท่มากเหรอวะทำเงี้ยคิดว่าเท่เหรอ คิดว่าหล่อมากเหรอไอ้สัส คิดว่าเท่เหรอทำเงี้ยมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอวะ คิดมึงเฟี้ยวมากเหรอวะไอ้เหี้ยคิดมึงเฟี้ยวเหรอไอ้สัสมึงเฟี้ยวมากเหรอเยอะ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 อย่าขอร้องขอร้องขอร้องปล่อยปล่อยอ่ะ เฮ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย ยังไม่ตายยังไม่ตายได้ไงอ่ะอย่าใช้ปืนดิอย่าใช้ปืนดิ เฮ้ยมันที่เผลอ ที่เผลอที่เผลอที่เผลอผัวเจอกัน มีไอ้เผือเขาพอกัน เยอะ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 ใจเย็นไม่เกี่ยวกับมึงเลยเยี่ยหัวม่วงไอ้สัตว์ กูแค่ต่อยผิดเอง เอ้ยพวกมึงใส่ชุดเดียวกันนะเหี้ยมึงน่าจะทีมกันนะ fuck man fuck ตีสัตว์ จีสกายข่วย เออร้อยว่าตายแล้ว นั่นตายไปเลยลืมตัวซื้อ ตัวซื้อตัวซื้อ เอาคานี่ เอา ตายซ้ำ ตายแล้วตายแล้วยังว่าตายแล้วอุ้ยกูตายแล้วตายแล้วตายแล้วเสือกูเนี่ยมึง คานี่ กูตายแล้ว แดงแล้วตายซ้ำ ตายแล้ว กูไม่จักไม่ตายเว้ย เธอ ไม่พอใจใช่ไหมเลย อันนี้ซอมบี้ใช่ปะ ขอเก็บศพแล้วได้ปืนได้ปะ มันเก็บศพไม่ได้ พี่รู้เปล่าเมื่อ ใช้เกาะ พี่รู้เปล่าเมื่อกี้พี่ใช้เกาะแตกอะไรวะ เกือบตาย พี่ต่อยมันเกาะแตกเหรอหรือไง พี่ไม่รู้เลยนี่พี่งงมากเลย ว่าตอนนี้หน้ากูแบบมันจะหายมันเยิ้มเลย
Sorry sorry
บักหัวม่วงบักสุนตีนบักนาฮี
เฮ้ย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 
นาฮี
อะไรอะไร
บักหัวม่วงกันบักข้านี่แหละมึงตีกูมึงบ่ต้องรอเลย
มาดิแม่
เอามาละ
บอมึงเอาว่าบักคำนี่แม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็มา
หวด ตายตายแล้วตายแล้ว
ตายซะ
ไม่รถบักไหนวะ นี่เกียรถใครวะ หวดกันนะเต็มที่ครับผมเต็มที่
เต็มที่กิ้งไปดิ
เต็มที่
ไอ้เดี๋ยวโดนใส่นัวโดนใส่นัวครับ
อะไรวะเหี้ยกูมั่วไป
กระสุนไม่มี
ไอ้เหี้ย คนที่ไม่อยากชีวิตรอดกันเลยมึงไล่ฆ่ากันแล้ว หัวม่วงหัวม่วง
เอ้ย
หัวม่วง จะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ยเบส
ว่าใจเย็นดี
ไมเบสเหรอไมเบส
ชิบเชื่อเยอะ
ไมเบส
เชื่อ มันเจอวะ
ไปตัว
รวมด้วยช่วยกัน
ไปเอามามัน
ไม้เบสบอลเอาไม้เบสบอลหัวม่วงไม้เบสบอลลง
รวมด้วยเอาดิช่วยกัน
เบสเบสเบส
หัวม่วง
เอาเฮ้ย
เบสเบส
เบสไอ้เหี้ยเบสบอลไอ้เหี้ยเสื้อแดงเอามันเอาเสื้อแดงเอาเหี้ยเสื้อแดง
จะต่อยกูทำไมเฮ้ย เอาเบสบอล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 
เอามามัน
ไอ้ซอมบี้ต่อยซอมบี้มันต่อย
เดี๋ยวกูเอาเองเดี๋ยวกูเอาเองเดี๋ยวกูเอาเอง
อุ้ยอุ้ยเออตายตายตาย
เดี๋ยวกูนัวเองนัวเองพวกบ้านงาน
เอามันเอามันเอามัน นายใจเย็นเราพันธมิตรกัน
ล่วงนี่ล่วงนี่ล่วงนี่ ไอ้พันธมิตรกันพันธมิตรกันให้เอามันก่อนเอามันก่อน
อุ้ย
จ่อย
สวยล่วงอ้าว
โดนแน่เอ้ยคอยดูผมเอาลูกซองออกมาเจอกันเจอกันเจอลูกซองผมแน่
เออ ที่ลูกโซ่เนี่ย
เอาวะลูกน้องวะ